โด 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 เร มีสอง
สอง
มี สองเร เร โด เร แล้วก็
สอง สาม สี่ อ่ะ ต่อไป
มี มี มี
เหมือน
ฟา
สอง
สองฟา มีฟา
มี
มี แล้วก็
สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับสอง นับสองสาม นับสองสามด้วย สอง สาม อ่าฮะ มีนะคะ
นับสองสาม
ครับ
ฟา เร ฟา
อ่ะ กด โดกับซอน สอง สาม อย่าลืมนับสองสาม ตรงนี้อย่าลืมนับสองสาม สอง สาม ต่อไปค่ะ โซ มือขวามา อ่ะ ต้นโด ยก สอง สาม โซ เร ฟากับซอน โซ โซ โด กดเลย สอง สาม สี่ หยุดยกมือสวยๆค่ะ โอเค